ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการรวยไม่หยุดฉุดไม่หยุดอยู่ ยิ่งดูยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งรวย วันนี้นะครับ เชิญท่านผู้ชมมาพบกับการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งวันนี้ก็จัดงานใหญ่ครับ เราอาจจะเงียบๆไปหลังจากที่เอา3องค์กรมารวมกันนะ คือองค์การสวนยาง สถาบันวิจัยยาง และกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง แต่วันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาพบกับ โอกาสวันสถาปนาครบรอบ1ปีการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งวันนี้นะครับมีผู้นำเกษตรกรเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางทั้งทั่วประเทศ ทุกจังหวัดนะครับได้มารวมกันที่นี่ และลำดับต่อไปเนี่ยก็คือท่านผู้นำองค์กรคือผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยดร.ธีทัศน์สุขสะอาด ท่านก็จะได้มาพบกับเกษตรกรชาวสวนยาง จะได้มาพูดถึงนโยบายและทิศทางของการยางแห่งประเทศไทยว่าจะเดินไปในทิศทางใดนะครับ จะตอบโจทย์ตามพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2558 นะครับ ซึ่งได้กำเนิดมาตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2558 ซึ่งครบรอบ1ปีวันนี้เราจะเดินกันอย่างไรในภาวะที่ราคายางตกต่ำเป็นวิกฤตราคายาง เราจะอยู่รอดมีทางเลือกทางรอดอย่างไร ตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางจะมาพูดกันที่เวทีวันนี้นะครับ เริ่มต้นจากตั้งแต่เรื่องของพันยางตามประกาศพันยางปี 2559 เรื่องของการใช้ปุ๋ย เรื่องของการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าหรือว่า value add ให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง จะเดินไปในทิศทางใด ก็เชิญพบกับท่านดร.ธีทัศน์สุขสะอาด ต่อจากนี้ไปเลยครับ
จริงๆแล้วการยางประเทศไทยก็คงไม่ใช่ หน้าใหม่สำหรับ พี่น้องชาวเกษตรกร เพราะพวกเราก็คือเป็น ลูกหลานเป็น คนรู้จักเป็น ที่มาของการรวมตัวของ องค์กรที่รับผิดชอบเรื่อง ยางพารา ที่พวกท่านคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว คงจะไม่ต้องกล่าวถึงว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งสำนักงานกองทุน สงเคราะห์สวนยาง ทั้งองค์การสวนยาง และสถาบันวิจัยยาง ได้มีส่วน ผูกพัน และทำงานร่วมกับท่าน ในเรื่องอะไรบ้าง แต่ต่อจากนี้ไปสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ทั้ง3หน่วยงาน3องค์กรที่เราพูดถึงที่เรา คุ้นเคยกันเนี่ย บัดนี้ได้รวมเป็นหนึ่ง ด้วยความตั้งใจด้วยวัตถุประสงค์ของ นโยบายรัฐบาลที่ต้องการจะให้การทำงานนั้น เป็นการบูรณาการแบบ ตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทาง เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยการจัดเสวนาการจัดสัมมนารวมทั้งเป็นการพบปะประชุมร่วมกันเนี่ย ก็ต้องการจะให้มันเป็นไปตาม แนวคิดเป็นไปตาม วัตถุประสงค์ของการ ก่อตั้ง การยางประเทศไทย อย่างที่เมื่อกี้นี้ ได้กล่าวไปแล้วนั่นก็คือการยางต้องการจะเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริม สนับสนุน ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของวิชาการ การเงิน การผลิตการแปรรูปการอุตสาหกรรมการตลาด เพื่อยกระดับ รายได้ของท่านและระดับของคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ การยางต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน เพราะการยาง ทำบทบาทหลายบทบาท หัวใจหลักๆตอนนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมให้ใช้กลไกการตลาด เข้ามามีบทบาทในการนำการผลิตมากขึ้น ที่ผ่านมา เรามักจะผลิตออกมาแล้วรอขาย ผลิตออกมาโดยที่เราไม่รู้ว่าตลาดอยู่ที่ไหน คงเป็นบทบาท ใหม่หรือจริงๆแล้วก็เป็นบทบาทที่หน่วยงานก็เคยทำมาแล้วแต่ว่าเราคงจะมุ่งเน้นมากขึ้นในอนาคตว่า ในอนาคตบทบาทที่หนึ่งของการยางก็คือส่งเสริมในเรื่องของการใช้กลไกการตลาดนำการผลิตมากขึ้น เราต้องการจะให้ ผลผลิต ที่ออกมามีตลาดรองรับ ตลาดที่เกิดขึ้นคงจะไม่ใช่เป็นตลาด ที่จะเป็นตัว กดดัน ผลผลิตของเราต่อไป นะครับ เรามุ่งเน้นในเรื่องของตลาดทั้ง ภายใน ประเทศและก็ภายนอกประเทศ ภายในประเทศท่านจะเห็นว่า นโยบายของรัฐบาลที่ส่งต่อมาถึงการยางก็อย่างเช่นโครงการ การใช้ยางภาครัฐ ในปีที่ผ่านมานี้ นะอาจจะยังเห็นเป็นรูปธรรมไม่มากนัก เนื่องจากว่าในการดำเนินการจริงนั้น เมื่อถึงขั้นตอนของการนำไปใช้ ยังมีขั้นตอนในเรื่องของการกำหนด ราคากลางกำหนดมาตรฐานกลาง เพื่อที่จะให้หน่วยงานต่างๆนำไปใช้ไม่ว่าจะเป็น นำยางไปแปรรูปไปเป็น แผ่นยางเพื่อปูฟุตซอล หรือใช้ทำถนนยางอะไรที่เราคุ้นเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับ แต่เชื่อว่าภายในปีนี้เนี่ยนะครับ มาตรฐานกลางเหล่านั้น จะเริ่มมีการดำเนินการจนแล้วเสร็จนะจะได้รับการรับรองจาก สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งเราประสานกันอยู่ตลอด เมื่อเราได้มาตรฐานกลางเหล่านั้นแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็สามารถส่งต่อ ไปยังหน่วยงานที่มีความสนใจ นะฮะจะนำผลิตภัณฑ์ยางไปใช้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นในอบต.อบจ.ต่างๆที่มีงบประมาณในการที่จะ จัดทำสนามฟุตซอลหรือจัดทำเรื่องต่างๆที่ต้องใช้ ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากยาง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้ มาตรฐานกลางเป็นที่แน่ชัดเขาก็สามารถดำเนินการจัดซื้อได้ เราก็สามารถมีตลาดใหม่ ที่จะสามารถ นำเอาผลผลิตยางที่เกิดขึ้นจากพี่น้องเกษตรกรไปใช้ประโยชน์ในประเทศมากขึ้นอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมา แต่ยังมีอีกหลายต่อหลายผลิตภัณฑ์ นะที่เราได้มีการพูดคุยกันกับในหลายหน่วยงาน ทั้งในหน่วยงานของกลาโหมนะครับ ทางทหารเองก็บอกว่ามีความสนใจ จะนำเอายางพาราไปใช้ในการผลิต ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง ที่ทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ เพราะนั้นก็ยังดูแล้วยังมีโอกาสในเรื่องของ ผู้ใช้ในประเทศค่อนข้างมาก นะครับ หลายอย่างอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่คิดว่าอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เป็นสิ่งที่เราเริ่มมองเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น ในส่วนของตลาดภายนอกประเทศ ท่านจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็ได้พยายามผลักดัน และพยายามบอกกับเราชาวกยท.ว่า เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไป แสวงหาความร่วมมือในต่างประเทศกับประเทศผู้มีความสนใจจะใช้ยางพาราให้มากขึ้น ก่อนหน้านี้เราอาจจะมีผู้ซื้อ ที่เป็นประเทศจีนที่เป็นรายใหญ่ๆของเรา นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องค่อนข้างจะต้องขึ้นกับ ความผันผวนของสภาพเศรษฐกิจของประเทศจีน ประเทศจีนมีความเติบโตสูงความต้องการใช้ ความต้องการในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นความต้องการใช้ยางมากขึ้นเราก็ดีใจกันด้วยนะเพราะเราก็ขายยางได้เยอะขึ้น แต่ถ้าประเทศจีนเริ่มมีความถดถอย หรือเริ่มคงที่นะฮะความต้องการในการลงทุนน้อย ความต้องการใช้ ผลผลิตยางพาราเราก็น้อยลง ขณะเดียวกันจีนเองตอนนี้ก็เริ่ม ไปปลูกในประเทศเพื่อนบ้านเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เรานิ่งนอนใจไม่ได้ เพราะในอนาคตแสดงว่าเราก็มีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้นในอนาคตถ้าเราไปผูกติดอยู่กับประเทศจีนเพียงประเทศเดียว โอกาสทางการค้าเราก็ค่อนข้าง จะมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้น ตัวแทนเจ้าหน้าที่ผู้บริหารกยท.เอง ในช่วงที่ผ่านมา 2-3 เดือนท่านก็จะเห็นว่า เราเริ่ม ขยับออกไปสู่ตลาดซึ่งเป็นตลาดใหม่ๆมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นตลาดในอินเดีย อินเดียเป็นประเทศที่ใช้ยางมาก แทบจะเป็นอันดับต้นๆของโลกหรือรองลงมาก็แค่จีน แต่ที่ผ่านมาเนี่ยอินเดียซื้อยางจากเรา เพียงปีประมาณ 100,000 ตันเท่านั้น ทั้งที่ในแต่ละปีเนี่ยเขาใช้ยางปีประมาณล้านตัน ล้านตันเขาปลูกได้เอง 500,000 ตัน ยังมีส่วนขาดที่เขาจะต้องนำเข้าจากประเทศอื่นๆเนี่ย อีกเกือบ 500,000 ตัน แต่ประเทศไทยเองเนี่ยเราสามารถส่งออกไปได้เพียงแค่100,000 ตัน นะครับ ประเทศที่เขานำเข้ามากที่สุดก็คือจากอินโดนีเซีย แน่นอน และ ที่แซงหน้าเรามาตอนนี้ก็คือเวียดนาม แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศไทยเป็นอันดับ2รองจากอินโดนีเซียคือส่งออกไปอินเดียเนี่ยมากเป็นอันดับ2รอง จาก อินโดนีเซียเราเคยส่งได้ถึง 200,000 ตัน เพราะฉะนั้นเราต้องกลับเอาข้อมูลเหล่านี้มาทบทวนว่า ทำไมเราถึงได้สูญเสียศักยภาพตรงนั้นไป โอกาสทางธุรกิจตรงนั้นทำไมมันสูญเสียไป ทำยังไงเราถึงจะเอากลับคืนมาได้ เพราะเชื่อว่าถ้าเราสามารถนำตลาดนี้กลับคืนมาเป็นของประเทศไทยได้อีกครั้ง ก็จะทำให้ผลผลิตของพี่น้องชาวเกษตรกรที่ออกมาเนี่ย ก็มีที่รองรับมากขึ้น ก็เป็นตลาดที่จะทำให้ พวกเรา ได้ยิ้มได้อีกครั้งว่าโอเคผลผลิตที่ออกมาเริ่มมีราคาดีขึ้น อีกตลาดหนึ่งที่ รัฐบาลเองก็ได้ไปทำความสัมพันธ์ไว้แล้ว นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของ การเจรจาในรายละเอียดอีกครั้ง นั่นก็คือตลาดของรัสเซีย นะครับ รัสเซียได้แสดงความจำนงว่าในเบื้องต้นในปีแรก สนใจจะใช้ ยางพาราของไทยประมาณปีหนึ่ง 80,000 ตัน แลกกับความสัมพันธ์ในเรื่องของทางทหาร เพราะฉะนั้น ตอนนี้รัฐบาลก็คง อยู่ในช่วงของการเจรจา ถ้าทุกอย่างชัดเจนแล้วนะครับ เราก็จะมีตลาดใหม่รองรับผลผลิตของเราเพิ่มขึ้น เพราะนั้นบทบาทของกยท.ก็คงจะต้องประสาน ผ่านทาง ท่านเกษตรกรตัวแทน เกษตรกรสถาบัน และสหกรณ์ต่างๆเพื่อจะ รวบรวมผลผลิต แล้วส่งต่อไปยังกลุ่มประเทศที่เราพูดถึงกัน บทบาทที่สอง ที่ทางกยท.เองก็คงจะต้องเร่งรัด ดำเนินการ เพื่อตอบสนอง นะฮะตามวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งมากขึ้นก็คือ การพัฒนา องค์ความรู้ในเรื่องของการแปรรูป ผลิตภัณฑ์ หรือผลผลิตที่เกิดจากยางพาราให้มากขึ้น เพราะณวันนี้ ในแนวนโยบายของรัฐบาลบอกว่า เกษตรกรต้องสามารถยืนได้ รัฐบาลจะต้องเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรเป็นเกษตรกรที่เขาเรียกกันว่า Smart Farmer นะฮะสามารถประกอบการได้สามารถมีทางเลือกที่จะทำให้มีรายได้เสริม มีรายได้เพิ่ม จากการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เดิมที เราเพียงจะมุ่งเน้นในการขายในเชิงวัตถุดิบ แต่ในอนาคต เราอาจจะเป็นแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นต้นต่างๆ ที่ผ่านมาในระยะสั้นก็อาจจะเริ่มเห็นแล้วว่ามีการแปรรูปในบางสหกรณ์ก็มีการ มีความสำเร็จในการแปรรูปไปเป็นหมอนยางพาราไปเป็นที่นอนยางพารา แต่ถ้าเราทุกคนทำเหมือนกันหมดอีกหน่อยเดี๋ยวก็ล้นตลาดอีก เพราะฉะนั้นคงจะต้องมาศึกษาหลายๆแนวทางว่า และเราจะแบ่งส่วนงานมีผลผลิตอื่นๆอะไรอีกนอกเหนือจากหมอนยางพาราที่นอนยางพารา ถ้าวันนี้หลังจากที่ท่านเสร็จสิ้นการสัมมนาหรือในช่วงพักกลางวัน นะรวมทั้งวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน นะครับก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องชาวเกษตรกรไปเดินชมเที่ยวงานด้านล่าง นะครับที่สำนักงานกยท.ของเราทั้ง7ภาค7เขตเนี่ยได้รวบรวมเอาแนวคิด แนวทางในการแปรรูปยางพาราไปสู่สินค้า ซึ่งสามารถขายได้เลยทันทีและตอนนี้มีความต้องการเยอะมาก นะครับหลายๆรูปแบบ ท่านอาจจะไปดูแล้วท่านอาจจะมองเห็นโอกาสท่านอาจจะมองแล้วบอกว่าจริงๆแล้ว ในหมู่บ้านเราทำได้ดีกว่านี้กยท.ยินดีสนับสนุน เพราะฉะนั้นในแนวทางที่2คือการพัฒนารูปแบบของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ นะฮะการใช้องค์ความรู้ในเรื่องของการอุตสาหกรรมมาพัฒนาเกษตรกรมากขึ้นณวันนี้ เรามีสถาบันวิจัยยางมาเข้าร่วม อยู่ในหน่วยงานการยางประเทศไทย องค์ความรู้ต่างๆที่สถาบันวิจัยยางมีสะสมไว้ จะถูกนำมา ใช้ในเชิงพาณิชย์มากขึ้น จะถูกนำมาใช้ในการ ส่งต่อ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ ในชุมชนมากขึ้น เพื่อยกระดับ รายได้คุณภาพชีวิตของกลุ่มเกษตรกรตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ สุดท้ายในอีกบทบาทหนึ่งของกยท.ที่เราจะมุ่งเน้น ก็คือบทบาทในการ ศึกษาวิจัย นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนของ วงการยางพารา บางคนมักจะชอบพูดว่ายางพารามาถึงช่วงของ ความถดถอยแล้ว นะครับ แต่ก็เหมือนทุกอุตสาหกรรมครับ เหมือนทุกสินค้าเกษตรครับว่า มันก็มีช่วงเวลา ที่ขึ้นแล้วก็ลง แต่ทำยังไงที่เราจะไม่ทำให้มันลงไปกว่านี้นั่นก็คือจะต้องใช้นวัตกรรมในการยกระดับ มันกลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นคำว่านวัตกรรม คนพูดบ่อย ได้ยินเยอะ แต่บางครั้งมันดูไกลตัวเรา นะครับ วันนี้กยท.จะต้องทำให้มันเข้ามาใกล้ตัว พี่น้องชาวเกษตรกรมากขึ้น ว่าจะทำยังไง มันจะสามารถทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยนะครับ มีนวัตกรรมมากขึ้นคำว่านวัตกรรมจริงๆแล้วก็แปลว่า อะไรที่ทำแล้วมันใหม่ขึ้น ดีขึ้นประหยัดขึ้นนะใช้ต้นทุนน้อยลง นะครับเพื่อที่จะให้ผลผลิตของเราเนี่ย มีโอกาสทางการค้ามากขึ้น ในส่วนงานของภายในเราเองที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อท่านในเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็มุ่งเน้น ที่จะให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน นะครับที่ผ่านมา อาจจะเกิดความล่าช้าบ้างในเรื่องของการออกระเบียบของการใช้ เงินกองทุนต่างๆแต่วันนี้เราเร่งรัด นะครับ ระเบียบเดิมที มีกว่า 20 ฉบับที่จะต้องเร่งคลอดกันออกมาเพื่อที่จะสามารถบริหารจัดการเงินกองทุนที่เป็นเงินกองทุนเพื่อใช้ในการสนับสนุน พี่น้องชาวเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรรวมทั้งสวัสดิการของท่านเกษตรกร นะครับตอนนี้ได้ดำเนินการไปแล้ว 17 รายการด้วยกัน คงเหลืออยู่ประมาณ 8-9 ฉบับซึ่งก็จะเร่งดำเนินการ ให้เร็ววันที่สุด เพื่อที่จะทำให้สามารถตอบโจทย์การทำงาน ของเรา ตามที่เราตั้งใจไว้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับจากการที่ท่านได้รับชมรับฟังจากท่านดร.ธีทัศน์สุขสะอาดซึ่งเป็น CEO เป็นผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยถึงเป็นเบอร์หนึ่ง ที่รวมเอาทั้ง3องค์กรเดิมมาอยู่ด้วยกัน ตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางมาอยู่ในการดูแลของท่านแล้วเนี่ยก็ท่านบอกกับพวกเราว่าต้องดูแลตลอดเส้นทางและก็เพื่อมุ่งหมายให้ชาวบ้านเนี่ย หรือว่าเกษตรกรชาวสวนยางมีความมั่นคงมั่งคั่งมีความยั่งยืน โดยการที่เอาเรื่องตลาดเรื่องของการแปรรูปเน้นมาเพิ่มมูลค่าให้กับพี่น้องครับเพื่อเป็นทางรอดซึ่ง ตัวนี้นะครับก็เรากระจาย เม็ดเงินนะครับที่จะสนับสนุนไปสู่ทุกภาคส่วนในภาคเกษตรกรทั้งต้นทางกลางทางและปลายทางและก็รวมทั้งการหาตลาดเพื่อมารองรับให้กับพวกท่านด้วยครับก็นับว่าเป็นประโยชน์พอสมควรที่จะในการปรับปรุงนะครับยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรชาวสวนยางครับก็เสียดายครับเวลาหมดแล้วก็พบกันได้ใหม่นะครับในรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่สวัสดีครับ